ในฤดูกาลปีที่แปดปีนี้นะครับพี่น้อง ผู้ติดตามมากนะครับพี่น้องสำหรับปีที่แปดพี่น้องเห็นการเคลื่อนไหว
พ่อระวังสิแล้ว
นะครับพี่น้องมองเบื้องความเคลื่อนไหว
ส่วนมากคนก็สิเลือกอาจสิจ้างตาแอนหรืออาจสิจ้างตาบอยนี่นะ
นะครับทาง สื่อโซเชียล นะครับทุกทุกคน
แม่จ้างแน่ให้ผมได้อยู่น้ำเมียแน่
ทุกแห่งใจพี่น้องเฮาติดตาม มาโดยดีโดยตลอดนะครับ วันที่สี่ที่ผ่านมานะครับหาวันแค่
แม่แม่เจ้าภาพเบื้องหน้าได้ค่ะแม่เจ้าภาพ
เฮ้ยลูกก็ได้ไปหาแม่เด้อ
เพลงความสุขกับพี่น้อง นะครับสถานนี้จากมาขึ้น
เท่าไรก็
ค่าจ้างสี่
สู่ปีที่เก้า
สี่แสน
แสนสอง
ของ ศิลป์ เมื่อหนึ่งหมอลำใจกระดอยเพลงกับเรื่องนี้ที่เราครับ
มารับกับย่านย่านบ้านประเภทแต่ว่าเจ้าภาพบนมายาน
หมอลำคำผุนโลมิตรนะครับวันที่แปด
แล้ววันนี้ ไปบ้าน แม่เนี่ยล่ะแม่สิส่งพวกเขาไปนอกน้ำน่ะ
ถึงเปียพระพงศ์กับทีมงานหมอลำไทย หัวใจศิลป์ วันที่เก้าหมอลำเพชรลำเพลิน
ไปบ่ไปหาไอ้บอยกันล่ะ
นะครับวันที่สิบ
นี่กับบอยแตนคือกันนี่เนี่ย
หมอลำเสียงที่หก นกพงศกรวันที่สิบเอ็ดวันสุดท้ายปิดท้ายนะครับหมอลำศิลปินภูไทยคุณพ่อบีและพงศ์ศิลป์ มอบความสุขให้พี่น้องณสถานที่ตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นหมอลำคณะไหนวงไหนศิลปินท่านไหน มาห่วมการห่วมงานห่วมบุญห่วมกุศลพี่น้องพี่น้องก็เดินทางมาแน่ใจคือเก่านะครับสืบสานศิลปะวัดเพ พร้อมกับเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบแจกทองทุกงานหมอลำ กับสูตรใหม่หอน้ำผึ้งสิบบาท ครีมที่เธอต้องมีคือครีมศรีจันทร์ ช่วยให้ผิวชุ่มชื่นยาวนานเจ็ดสิบสองชั่วโมง บอสแคร์ผลิตภัณฑ์เพื่อคนรักสุขภาพของเส้นผมให้บอสแคร์ดูแลคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
สี่แสนสองมัดจำไปหกหมื่น
พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงหมอลำใจเกินร้อยหูอยู่แล้วว่า
อาอาทำสัญญาสองใบ
เรียบร้อยหาซิแจกช่องพี่น้องนะฮะหนาเวทีนะครับกดติดตามอ่ากฎกติกามีอยู่ว่า
แอนกับทับใบไผ่ใบมันแม่ เออเขียนใบสัญญาไปสองแสนเก้าเราก็มัดจำสามหมื่นของแบมก็
พี่น้องจะต้องมีฝาเรียบร้อย นะครับมาจะใส่กระไดพี่น้องบ่มีฝาเรียบไปที่บูธหยิบกลับได้เลย
แสนสามมัดจำสามหมื่นเหลือหนึ่งแสนบาท
หนึ่งฝาหนึ่งสิทธิ์
สามารถใจก็ลอยที่เป็น
เขียนชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทร
อรดีแบนเต็มวง
ครับใส่ฝาเอ็มร้อยหยอดลงไปในกระปุกตรงบูธหยิบกลับประมาณ